จะมีหัวข้อที่ออกเยอะมากที่สุดสารรอบตัวและก็การจำแนกสารใช่ไหมครับพี่หมูแอบใบ้ด้วยคำว่า I ครับ I <coughs> love you นะครับเอ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ไม่ใช่นะน้องบอก I love you เดี๋ยวพี่นิ้วหายไปหนึ่งนะ I love you แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นคำว่า deposition deposition สวัสดีนะครับน้องๆทุกๆคนนะครับมาพบกับพี่หมูในรายการคิดสอบติดนั่นเองนะครับรายการนี้นะครับนะเราทำเพื่อน้องๆ on demand ประถมเลยนะครับใครที่อยู่ป .6 นะครับเพื่อเตรียมสอบเข้าม.1 จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าน้องๆประถมปลายนะครับดูได้เลยไม่ว่าจะเป็นป .5 ป .4 เรามาดูเพื่อเก็บความรู้ล่วงหน้าก็ได้นะครับนะเอาละครับเนื่องจากว่าการสอบเข้าม.1 เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยคลาสวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมีความรู้หลายๆส่วนรวมกันนะครับก็เลยมี3อาจารย์เดี๋ยวน้องๆจะได้เจอกับทั้งพี่หมูพี่ตั๊กและก็พี่เฟรนแน่นอนนะครับใน EP ต่างๆน้องๆติดตามรายการคิดสอบติดกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพื่อที่มาเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะรีบมาอยู่ที่หน้าคอมและมาดูนะครับหรืออยู่ที่หน้าแท็บเล็ตอะไรของเราก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะอ่ะนะครับในส่วนของพี่หมูนะครับที่เป็นวิทยาศาสตร์กายภาพเคมีก็ให้น้องๆเห็นสถิติก่อนเลยนะครับเคยพูดไปแล้วในครั้งแรกนะครับแต่ว่าวันนี้ทบทวนนิดนึงนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะในการสอบเข้าม.1 นะครับน้องๆ จะมีหัวข้อที่ออกเยอะมากที่สุดสารรอบตัวและก็การจำแนกสารใช่ไหมครับเช่นน้องๆเห็นสารปุ๊บมีตัวอย่างข้อสอบมาให้น้องๆบอกได้ไหมว่ามันเป็นสารประเภทไหนและเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยจะชอบออกมามากเลยเยอะที่สุดเลยต่อมาครับก็คือเรื่องของการแยกสารครับการแยกสารนะครับเรามีสารผสมกันจะแยกออกจากกันยังไงแต่แยกในทางวิทยาศาสตร์เนาะมันก็จะมีกระบวนการต่างๆมีชื่อเรียกต่างๆนู่นนี่นั่นสองหัวข้อเนี้ยจะเป็น2หัวข้อที่น้องๆมักจะทำไมครับ พลาดได้นะพี่หมูพูดคำนี้แล้วกันคือยากไหมไม่ได้ยากหรอกนะแต่น้องๆถ้าสมมุติว่าน้องๆอาจจะแบบว่าเฮ้ยงงๆกงๆนิดนึงนะครับวันนี้มาดูรายการนี้ ติดตามได้เลยนะครับและหัวข้ออีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวันก็จะพูดถึงเรื่องของสมบัติต่างๆเช่นยางมีความยืดหยุ่นนู่นนี่นั่น ซึ่งไอ้เรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันนะครับสมบัติความยืดหยุ่นการนำไฟฟ้าการนำความร้อนส่วนใหญ่น้องๆนะครับวิเคราะห์จากข้อมูลแล้วก็สามารถทำข้อสอบได้เลยจะไม่ยากมากนะเพราะฉะนั้นพี่จะเก็บให้2หัวข้อหลักๆนะ เริ่ม EP นี้มาดูกันเลยครับชวบน้องๆครับในข้อนี้นะครับที่พี่เลือกมาให้นะครับโอ้โหเป็นไงครับปิ่นโต3ใบเถานะครับนะน้องกำลังหิวข้าวพอดีนะครับเหมือนปิ่นโตเลยเนาะเขาบอกว่าเป็นภาชนะปิด3ชั้นนะครับแต่ละชั้นเนี่ยมีการบรรจุสารต่างๆลงไปในแต่ละชั้นนะน้องเห็นในรูปใช่ไหมครับ และเขาก็ถามต่อไปเลยครับว่าข้อไหนต่อไปนี้ถูกต้อง เดี๋ยวเราก็ต้องมาเช็ค choice นั่นเองนะครับ อย่าเพิ่งกลัวครับ หลายคนเนี่ยเห็นปิ่นโตปุ๊บกลัวแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะแม่ใส่ข้าวให้เยอะมาก ไม่เคยกินหมดเลยใช่ไหมครับ เหมือนสมัยพี่เป็นเด็กนะครับนะ โอ้โห กินข้าว โอ้โห คุณแม่ใส่ข้าวมาซะเยอะเหมือนกับประหนึ่งว่าเราไม่ได้แบบว่าไปครับ ไม่ได้ไปเรียนหนังสืออย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไปทำ activity ต่างๆ มากมายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ คือข้าวเยอะมากแล้วพี่ไม่เคยกินหมดเลยในปิ่นโตน้องเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับนะ พอกลับไปเป็นไงครับ โดนดุสิครับนะกินให้หมด กินให้หมด พี่ก็จะมีวิธีของพี่ล้อเล่นนะครับทุกคนนะ มองตาก็รู้ใจกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าหลายคนเห็นรูปปุ๊บอาจจะกลัวไปก่อน พี่หมูก็อยากจะบอกว่า มีรูปมีตารางข้อมูลดีกว่าไม่มีนะ บางทีเป็นข้อสอบที่เช็ค choice เลย โดยไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ่ะ อันนั้นน่ากลัวกว่า อันนั้นจะแบบว่ามีความ advance กว่าพี่ว่านะ เพราะฉะนั้นถ้ามีรูปมาให้น้องๆอาจจะดูจากรูป แล้วก็ผนวกความรู้เข้าไปเล็กน้อยนะครับ ลองดูเลยไหมล่ะ ลองดูเลยนะ เล่ารูปภาพนิดนึงนะครับ ชั้นบนเป็นน้ำแข็ง ทุกคนรู้จักน้ำแข็งดีใช่ไหมครับ น้ำแข็งก็คือ น้ำแข็งนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากลูก น้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็งนะครับ น้ำแข็งที่หมูวงเล็บเป็นตัว S นะ ตัว S ย่อมาจากอะไรครับ solid นะครับ นี่ภาษาอังกฤษขึ้นแล้วนะครับ solid คือของแข็งนะครับ ชั้นถัดมาคือลูกเหม็น ทุกคนรู้จักไหมลูกเหม็น ลูกเหม็นต้องรู้จักไหม เอาไม่รู้จักไม่เป็นไร เพราะว่าอาจจะไม่เคยช่วยงานบ้านคุณแม่ล้อเล่นนะครับน้องบอกโดน2ดอกแล้ววันนี้โดนพี่หมู2จุดแล้วนะครับ หยอกหยอกนะครับนะ คือถ้าสมมติว่าน้องๆไปถามคุณแม่ดู คุณแม่เขาก็จะหยิบมาให้พวกเราดูได้เลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าเพื่อทำไมครับ ไล่แมลงสาบดับกลิ่นอับชื้นอะไรแบบนี้นะครับเนาะลูกเหม็นเป็นของแข็งเหมือนกันครับ พี่หมูวงเล็บสถานะตัว S นะครับ เป็นของแข็งสีขาวๆครับ ลูกเหม็น และชั้นสุดท้ายเนี่ยน้องๆเห็นว่าไม่มีอะไรเลย เพราะมันไม่ใช่ของแข็งครับ แต่มันเป็นน้ำร้อน น้ำร้อนหรือน้ำร้อนเนี่ยนะครับ ก็คือมีสถานะเป็น liquid อ่ะพี่แอบวาดเสริมเข้าไปนิดนึงแล้วกัน ทุกคนก็วาดตามพี่ก็ได้ มีน้ำร้อนอยู่เนาะ โอเคปะ เริ่มเช็ค choice เลยนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องครับ นะครับ ถ้าอุณหภูมิของน้ำร้อนสูงขึ้น จะทำให้ลูกเหม็นแข็งตัวเร็วขึ้น เด็กๆครับ อุณหภูมิของน้ำร้อนคือชั้นล่าง ถูกไหมครับ เนี่ยน้ำร้อนคือชั้นล่างสุด ถ้าเพิ่มอุณหภูมิให้เขา มันจะทำให้ถ่ายโอนความร้อนไปสู่ใคร ไปสู่ชั้นที่ติดกับน้ำร้อน ชั้นที่ติดกับน้ำร้อนก็คือ ชั้นลูกเหม็นถูกไหม เพราะฉะนั้นลูกเหม็นเนี่ยพอได้รับพลังงานความร้อนปุ๊บ แข็งตัวปะ ไม่นะน้องๆทุกคนกล้าตอบได้เลยใช่ไหมพี่รู้เลยว่าทุกคนมั่นใจข้อนี้มาก คือพอลูกเหม็นได้รับพลังงานความร้อนจากน้ำร้อนปุ๊บ ลูกเหม็นจะเกิดการ เปลี่ยนสถานะ แต่ทีเนี้ยพี่หมูอยากจะถามว่าการเปลี่ยนสถานะของลูกเหม็นคือเป็น มันจะกลายเป็นของเหลวไหม มันจะเยิ้มๆออกมาไหม ไม่ใช่ ตรงนี้น้องๆต้องแม่นแล้ว ลูกเหม็นจะเปลี่ยนไปเป็นไอของลูกเหม็นครับน้องๆ ไอของลูกเหม็น พี่หมูแอบใบ้ด้วยคำว่า I ครับ I <coughs> love you นะครับเอ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ไม่ใช่นะน้อง I love you เดี๋ยวพี่นิ้วหายไปหนึ่งนะ I love you <laughs> หยอกนะครับน้อง I ของลูกเหม็นคือสถานะแก๊สนั่นเองถูกไหมครับ มันเป็นของแข็งที่จะเกิดกระบวนการเปลี่ยนไปเป็นแก๊สเลยโดยไม่ผ่านของเหลวเราเรียกว่ากระบวนการอะไรนะเก่งมากๆครับ ระเหิดหรือระเหยอีกทีนึงพี่ได้ยินแบบปนๆกันระเหิดนะครับระเหิดนะครับดอเด็ก แต่ถ้าเมื่อกี้มีน้องๆอาจจะเผลอพูดคำว่าระเหยระเหยคือต้องเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นแก๊สครับเช่นน้ำกลายไปเป็นไอน้ำ เข้าใจภาพไหม นะครับเพราะฉะนั้นลูกเหม็นเนี่ยจะเป็นของแข็งที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นแก๊สได้เลย แน่นอนครับพอมันได้รับพลังงานความร้อนลูกเหม็นบอกฉันไปแล้วนะ ฉันขอลาลาลาลอยแล้วนะฉันจะพาเธอลอย นะครับปุ๊บก็คือเปลี่ยนจากแข็งไปเป็นแก๊สครับ เรียบร้อย ถ้าของแข็งนั้นเปลี่ยนเป็นของเหลวคือการหลอมเหลวคือการหลอมเหลวถ้าของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สต่อถ้าของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สต่อ กลายเป็นไอ กลายเป็นไอแต่ถ้าของแข็งเปลี่ยนไปเป็นแก๊สเลยโดยไม่ผ่านของเหลวโดยไม่ผ่านของเหลวคือกระบวนการระเหิดคือกระบวนการระเหิดจำจดไว้จำให้ดีนะครับงั้นของแข็งเปลี่ยนไปเป็นแก๊สเลยคือกระบวนการระเหิด คือกระบวนการระเหิดนะครับ ไปดูต่อข้อที่2ข้อที่2บอกว่าถ้านำน้ำแข็งมาใส่ในชั้นล่างแล้วนำน้ำร้อนสลับไปใส่ในชั้นบน จะให้ผลเหมือนเดิมไหม น้องๆลองคิดดิ น้ำแข็งลงมาอยู่ข้างล่าง น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนน้ำร้อนที่อุณหภูมิสูงขึ้นไปอยู่ในชั้นบนแทน อ่ะเราก็ต้องมาเปรียบเทียบก่อนถ้าก่อนที่มันจะสลับเป็นยังไงครับ ก่อนที่มันจะสลับคือน้ำร้อนมันจะทำให้ลูกเหม็นกลายเป็นไอใช่ แล้วลูกเหม็นเนี่ย ที่เป็นไอ มันไปเจอกับภาชนะข้างบนที่มีน้ำแข็งวางไว้ ภาชนะที่มีน้ำแข็งวางไว้อุณหภูมิเป็นไงครับ อุณหภูมิต่ำใช่ไหมก็คือมันจะเย็นงั้นไอความเย็นของภาชนะข้างบนจะทำให้ ไอของลูกเหม็นเกิดกระบวนการ ควบ แข็งไม่ใช่ควบแน่นนะ ควบแข็งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระบวนการระเหิดกลับครับมันจะเปลี่ยนจากแก๊สกลับไปเป็นของแข็งแล้วมันจะเกาะอยู่บริเวณ ก้นภาชนะด้านบนที่มีน้ำแข็งวางไว้เก็ตปะ เอาใหม่นะเพราะฉะนั้นพอลูกเหม็นเกิดการระเหิดขึ้นมาเป็นไอไอของลูกเหม็นไปเจอกับความเย็นที่วางน้ำแข็งไว้ข้างบน มันจะเกิดการระเหิดกลับพี่หมูใช้คำว่าระเหิดกลับเหมือนที่น้องๆเคยได้ยินก็ได้ ระเหิดกลับคืออะไรพี่ ก็คือกลับกันกับการระเหิดเปลี่ยนจากแก๊สกลับไปเป็นของแข็งเกาะอยู่ที่ก้นน้องๆจะเห็น ของแข็งลูกเหม็นครับเกาะอยู่ที่ก้นภาชนะด้านบนอันนี้คือตอนแรก แล้วพอน้องๆสลับ เปลี่ยนใหม่เอาน้ำร้อนขึ้นมาอยู่ข้างบน เอาน้ำแข็งลงไปอยู่ข้างล่าง พี่ถามหน่อยถ้าน้องๆสลับเอาน้ำแข็งนะครับถ้าน้องๆสลับเอาน้ำแข็ง เนี่ยลงมาไว้ข้างล่างน้ำแข็งอุณหภูมิต่ำใช่ไหม มันจะทำให้ลูกเหม็น เกิดกระบวนการระเหิดไปเป็นแก๊สมากหรือน้อย น้อยหรืออาจจะไม่เกิดเลยถูกปะหรืออาจจะไม่เกิดเลยในขณะที่ถ้าน้องๆสลับเอาน้ำร้อนไปไว้ข้างบน ถ้าน้ำร้อนขึ้นมาอยู่ข้างบน บางคนถามมันจะถ่ายโอนความร้อนลงมาข้างล่างหาลูกเหม็นไหม น้องๆอย่าลืมนะครับว่า ทำไมครับ ไอร้อนจะถ่ายโอนความร้อนยังไงครับมันจะ เคลื่อนตัวขึ้นสู่ข้างบนใช่ไหมความร้อนจะเคลื่อนตัวขึ้นสู่ข้างบนเหมือนตามหลักการถ่ายโอนของฟิสิกส์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าน้ำร้อนอยู่ข้างบนแล้วก็น้ำแข็งอยู่ข้างล่าง การระเหิดของลูกเหม็น จะเกิดน้อยมากหรืออาจจะไม่เกิดเลย ผลการทดลองไม่เหมือนเดิมนะครับ ถูกไหมไม่เหมือนเดิม นึกทันไหมครับนึกทันไหม เรียบร้อยเรียบร้อยได้นะ ข้อที่3ต่อเลยนะครับถ้าต้องการให้ผลึกของลูกเหม็นเกิดขึ้นที่ฝาด้านบนของชั้นกลางมากๆจะต้องใส่น้ำร้อนที่มีอุณหภูมิสูง ทีนี้พอน้องๆทำช้อยข้อที่3ปุ๊บน้องๆกลับมาที่ภาพเดิมตอนแรก ภาพที่ยังไม่สลับกันนะครับภาพที่ยังไม่สลับกัน เหมือนเดิมเลยถ้าสมมติว่าน้ำร้อนอยู่ชั้นล่าง และน้องๆไปต้มก็คือไปเพิ่มอุณหภูมิให้กับน้ำร้อนอีก แน่นอนครับการเพิ่มอุณหภูมิให้กับน้ำร้อน ก็จะถ่ายโอนพลังงานความร้อนให้กับลูกเหม็นลูกเหม็นก็จะเกิดการระเหิดมากขึ้นเหมือนที่น้องๆเห็นในแอนิเมชันตอนนี้เลยน้องๆเห็นไหมครับลูกเหม็นชั้นกลางอะครับ จากเดิมมันค่อยๆระเหิดแต่พอตอนนี้พี่ต้มน้ำอยู่เห็นไหมพี่ต้มน้ำอยู่น้ำร้อนถ่ายโอนความร้อนต่อลูกเหม็นเกิดไอระเหิดมากขึ้นไอระเหิดมากขึ้นพอมันระเหิดมากขึ้นปุ๊บมันก็จะเกิดการระเหิดกลับเกาะที่บริเวณก้นของ ภาชนะชั้นบนมากขึ้นที่มีน้ำแข็งหล่อไว้นะเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าอยากให้เกิดผลึก ลูกเหม็นผลึกลูกเหม็นก็คือไอของแข็งที่พี่หมูไฮไลท์ตรงนี้ ไฮไลท์เลยครับเนาะเป็นของแข็งตรงนี้ครับที่เกาะอยู่ที่ก้นภาชนะด้านบนเนี่ย ถ้าอยากให้เกิดมากขึ้นน้องๆให้ความร้อนถูกต้องแล้วครับให้ความร้อนกับชั้นล่าง เพื่อให้เกิดการระเหิดมากพอระเหิดมากเดี๋ยวก็มีการระเหิดกลับเกาะอยู่มากนั่นเองเพราะฉะนั้นแปลว่าข้อที่3เป็นข้อที่ถูกต้องเย่นะครับข้อที่3ถูกข้อที่3ถูกข้อที่3ถูกแล้วนะครับถูกแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าน้องๆมั่นใจนะก็ไปต่อข้อถัดไปแต่พี่หมูจะขอเฉลยข้อ4ให้ดูด้วยนิดนึงนะครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนสถานะจากลูกเหม็นในสถานะแก๊สกลับไปเป็นลูกเหม็นในสถานะของแข็ง แน่นอนครับเรียกว่ากระบวนการควบแน่นปะเฮ้ยไม่ใช่ การที่ไอของลูกเหม็นเนี่ยกลับไปเป็นลูกเหม็น เราเรียกการระเหิดกลับ ถูกไหมมันก็จะตรงข้ามกับการระเหิดนั่นเองนะครับตรงข้ามกับการระเหิด หรือมันอาจจะมีคำศัพท์ว่าควบแข็งก็ได้ครับมีบางตำรานะครับนะ อาจจะใช้คำว่าควบแข็ง แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นคำว่า deposition Deposition นะครับเนาะภาษาไทยจะมีได้หลายคำไงเพราะฉะนั้นสถานะแก๊สนะครับกลับไปเป็นของแข็งนะครับไม่เรียกว่าควบแน่นครับเรียกว่าการระเหิดกลับครับถ้าเป็นการควบแน่นเนี่ยมันคือการเปลี่ยนจากแก๊สกลับไปเป็นอะไรครับ liquid จบไปเรียบร้อยแล้วครับข้อที่1นะครับนะ เรียบร้อยเป็นไงครับน้องๆครับดูรูปการทดลองแล้วก็เอามาตอบคำถามแบบนี้นะครับข้อนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสารแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสารใช่ไหมครับพี่บอกเลยนะการเปลี่ยนสถานะออกข้อสอบทุกโรงเรียนและออกข้อสอบทุกปีถ้าน้องๆเคยเห็นภาพง่ายๆว่าของแข็งเปลี่ยนไปเป็นของเหลวเปลี่ยนไปเป็นแก๊สไอ้แบบง่ายๆเนี่ยน้องๆทำได้แล้วน้องๆลองเก็บข้อที่เป็นการทดลองแบบนี้ดูนะครับ